ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้บริการการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมแก่ผู้รับบริการทุกช่วงวัย ภายใต้การบริหารของ นายนิกร กาญจนสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมีนาคม 2568 ตามบทบาทภารกิจ ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง 1. กิจกรรมวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการ นายนิกร กาญจนสิทธิ์รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดตรังรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังมอบหมายบุคลากรให้การต้อนรับครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านโพรงจระเข้จังหวัดตรัง และโรงเรียนบ้านคลองคุ้ยจังหวัดตรัง ในการเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการกึ่งถาวรเกี่ยวกับพลังงานสะอาดนิทรรศการยางพาราและนิทรรศการดาราศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์จำนวน 2 คืน 3 วันให้กับโรงเรียนปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช และจัดกิจกรรมค่ายเดย์แคมป์ให้กับห้องสมุดเทศบาลนครตรังจังหวัดตรัง กิจกรรมการศึกษา เป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้แก่ค่ายลูกเสือ เนตรนารี ณ โรงเรียนวัดอัมพวันตำบลเกาะเปียอำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง จัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กๆและประชาชนเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆได้มีโอกาสเรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์จากสถานที่จริงด้วยตัวเอง ทั้งยังเป็นการสนับสนุนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ณ อุทยานหาดเจ้าไหม จังหวัดตรัง เข้าร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 5 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะบ้าหมู่ที่ 3 ตำบลท่าสะบ้า อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง เป็นวิทยากรจัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้กับโรงเรียนอนุบาลตรัง จังหวัดตรังเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เชิงปฏิบัติผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงช่วยให้เข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น กิจกรรมบริการวิชาการ เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการกิจกรรมประกวดโครงงานสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมณศาลาประชาคมอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง 2. สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณ งบบุคลากร เบิกจ่ายไปคิดเป็นร้อยละ 74.66 งบดำเนินงาน เบิกจ่ายไปคิดเป็นร้อยละ 62.11 เบิกจ่ายไปทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ 66.34